อ่ะอันยองอันยองนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกแล้วนะคะ กลับมาอีกครั้งกับการเปิดกาชา Arknights นะคะ เรื่องนี้ เออ limited อีกแล้ว เราเพิ่งกดอะไรนะ Spectre หรือแอสเซลิโนไปนะคะ รอบนี้ก็ Gavial the Invisible Cloak นะคะ มาดูว่าเราจะเสียเยอะไหมสำหรับตู้นี้ชาน่า limited ร้อย up ตลอดเลยอะแรงมาก แต่ว่าตู้ Spectre เนี่ยเรามีเซอร์ไพรส์นะคะ เพราะว่าเราได้อะไร อยู่ดีๆระเบิดสกาดี้นะคะ The Invisible มานะคะ เออ มาดูว่ารอบนี้มี rate แฝงใช่ไหม มาดูว่ามันจะแตกไหม <laughs> ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังปะเพราะว่าสกาดี้เราก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะออกมา อยู่ดีมันก็มาเองนะคะ หวังว่า rate แฝงจะมาละกันนะจ๊ะหญิงๆฉันก็คาดหวังอยู่ <laughs> เอาจริงนะตอนนั้นคือสกาดี้มาคือไม่คาดหวังจริงๆ อยู่ดีก็ เด้งออกมานะคะ น่ากลัวอยู่นะ อ๋อ rate แฝงมีอยู่จริงนะทุกคน เออ อ่ะเดี๋ยวเราก็มีประมาณหกหมื่นนิดๆนะคะ เดี๋ยวก็เปิดโลฟรีแล้วก็ของฟรีกันละกันนะทุกคน เออ มาเซ โลฟรีม่วงเหรอ
はじめまして、
ว้ายเพอร์ฟู
ドクター。私は、
number one จริงๆ
ラナ。
จะว่าหลากมาแล้ววันนี้เรามูเตลูนะคะ ชุด เออ เขาบอกว่า สีดำกับสีน้ำเงินเนี่ย จะเรียกโชคมา เออ จริงหรือเปล่า อันนี้ห้าปะโอ้จบแล้วล่ะ ก็เหนื่อย มาแล้วมาแล้วนี่ประมาณห้าสิบหกสิบใช่ไหม Arknights มาลุ้นกัน สองไหมสอง ตัวดีอุ้ยตัวแรกเลยเหรอไม่น่าตั้งตัวเลยเหรอ
당신이
โอ้ชมพูปากกาอีกแล้วฉันว่าแล้วเชียวมันชอบออกอีกตัวตลอดเวลาเลยเนี่ย ฉันไม่เคยจะออกเอเคก่อนไม่เคยออกตัว limited ก่อนนะหกดาวตัวแรกเนี่ยในตู้เนี่ยมันจะต้องออกอีกตัวข้างๆตลอดเวลา
잠시나마 쉴 수
รีรีนี้ใหม่ใช่ไหมเปอร์เซ็นต์ใหม่อะ ห้าดาวอยู่แล้วแต่ห้าดาวดีเนาะดีนะมันเป็นทองแล้วก็มันเป็นทองแล้วก็อุ้ยหกดาว ว้ายปาฏิหาริย์เรื่องนี้
はじめまして、
อุ้ยโพฟูโพฟูมาฉันว่ามีสิทธิ์สูงสุดๆเรื่องนี้
ドクター。私は、Perfume マンのラナ。
อุ้ยปาฏิหาริย์หรอ
はじめまして、ドクター。
แรงมาก
新人オペレーターのジャッキーだよ。
โลที่สี่โลที่สี่
前はクルビアで補助警察を。
จระเข้จระเข้อุ้ยหรือว่าจะเป็น
ラバ
ไม่เอาไม่เอาเราไม่คาดหวังเราไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
어쩌다 보니
ไม่หรือว่ามันจะเป็นเธอ ฉันว่าเราไม่คาดหวังนะ
처음 뵙겠습니 다.
ว้าแกะ
전 에이알 카비엘라고 해 요.
เรื่องนี้
에피라고 불 러주세 요.
อุ้ยทำไมไม่เป็นสามเปอร์เซ็นต์
여기 오기 전에는
เอ๊ะ
화상 연구를 했었어 요.
เรามาหาอะไรนะ
이 상 때문 에 귀가 나빠 져서
ว้ายยายแก่ อุ้ยเลิศ
폐만 끼쳐.
มาแล้วปะมาแล้ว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  ต้องมาแล้วล่ะเพราะว่ามันมันสุดท้ายแล้วนะสอง ตัวเดียวหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวที่ห้า เรื่องนี้
저기 박사님이시 죠?
อุ้ยต้องมาแล้วล่ะเพราะว่า
처음 뵙겠습 니다.
มันหมดแล้วเพชรไม่เหลือแล้วเหลือแค่โลเดียวเหลือแค่สิบโลสุดท้าย
마지막 로도스に参上だ。戦いは全てを。
แต่สเปกเตอร์ที่ปลดโลฟรีออกงงมากนะ
君が訓練場のボス？
เราก็อาจจะมีสิทธิ์ลุ้นก็ได้
君の名前？
วันละใบนั่นน่ะ
ううん。
ต้องออกแล้วล่ะฉันอุตส่าห์ใส่เสื้อมงคลนะมันมงคลอยู่แต่มันมงคลกับห้าดาวอ่ะ
そう
โอเคตัวถัดไปนี่แหละ
私は勝った。ただの傭兵だ。
โอ้ยกาเวลชื่ออะไรนะกาวิเอลกาเวล
両親を患ったので、
The Invisible Cloak
ここで働く代わりに
เท่านั้น
治療。
เย้ อุ้ยครบ
뭘 묻고 싶은 건지 다 알고 있 어.
ซื้อซื้อสาธุ ทำไมมันต้องเป็นสิบโลสุดท้ายตลอดเลยสำหรับตู้ limited
내가 돈 끝내주 려고야.
ทุกตู้เลยอ่ะหลินก็อย่างนี้สเปกเตอร์ก็แบบนี้เลย
선 생 님 말대 로 의사가 정상에 나 간다면
ไม่มีทางที่จะจะได้ก่อนหรอกนะเรื่องนี้
그러니까 앞으론
เย่นะคะทุกคนที่สุด ก็ได้สักที ถือว่าเคลียร์อยู่นะตู้นี้อู้แต่คาตาบิเย่ไม่ค่อยออกเลยแฮะเสียดายเหมือนกันนะ ไม่เป็นไรแต่ว่าเราก็ได้หกดาวเยอะนะคะ ตู้นี้ เสียได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบสองโล เพราะว่าก็ร้อยยี่สิบแหละสองโลก็โลฟรี ลายอยู่นะเพชรหมดเลยเธอดูดีไม่เหลือสักบาท ลายมากนะสำหรับเยกาเวล The Invisible Cloak นะทุกคน ไปดูผลประกอบการนะอืม อืม ก็ นี้ได้หกดาวมาตั้งสามตัวได้แกะมันฉันว่าก็คุ้มแล้วแหละนะพอดูเราได้ตัวใหม่เยอะมากนะเออได้แกะได้นู่นได้นี่ห้าดาวเยอะมากเลยอ่ะ ห้าดาวได้แต่ตัวใหม่ๆนะเธอถือว่าฉันถือว่าตู้ก็ประสบความแต่ก็กินเพชรเราไปเยอะเหมือนกัน เรื่องนี้ โอ้อะสำหรับ Arknights น่าจะประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวก็ รอดูตู้ limited หน้านะคะเขาเท็กซัสใช่ไหมเออมาดูว่าจะมีเพจเปิดไหมน่ากลัวมากฉันอาจจะไม่เปิดเล่นละน่ากลัวเกินนะคะเรื่องนี้ไม่ไหวหรอกหญิงๆน้องใครเปิดยังก็ขอให้โชคดีสำหรับวันนี้ฉันก็ลาไปแล้วกับ Gavial The Invisible Cloak นะคะเออโอเคนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็อันยองนะคะทุกคน